สวัสดีครับ วันนี้ผมเดี่ยวเชียงใหม่นะครับ หรือเดี่ยวรถมือแปดนะครับ วันนี้มี Isuzu หน้าหนูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มานำเสนอนะครับ มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ดูภายในนะครับ ข้างขวาสวย คอนโซลภายในดีนะครับ เบาะกำมะหยี่สวย มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ เบาะแค่มีครบนะครับ หน้า บังแดดมีครบ ไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่สองแสนนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบโลนะครับ อ่ะ ลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง อ่า แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ระบบแอร์นี่ครับ ลมแรงๆนะครับ อ่า ใช้งานได้นะครับ ไป ดูรอบๆตัวรถกัน ตัวรถนะครับ บางๆนะครับ ไม่หนา นะครับ ดูรอบๆตัวรถกันก่อนเนาะ สีสันโดยรวมยังสวยดีนะครับ บางๆเลย สไตล์ของมันเลยนะครับ ระบบไฟติดนะครับ ภาษีหกแปดนะครับ มกราหกแปดนะครับ อ่าภายในดีสะอาดนะครับ กระจกขึ้นลงได้นะครับ อ่า รอนกระบะสวยนะครับ แห้งๆ นี่นะครับ โอเคนะครับ ของแท้โรงงานนะครับ อยู่ครบสามจุดเลยครับวันนี้ นะครับ กาวเดิมนะครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับ อืม สตาร์ฟัตเตอร์เชียงใหม่นะครับ นะครับ ท้าย ยังไม่ได้ล้างนะครับ รถมาใหม่ๆนะครับ รีวิวขายกันเลยนะครับ อ่า ช่วงล่างดี เครื่องดีนะครับ เดิมๆบ้างๆ มาลองมาดูหัวเครื่องกันนะครับ เครื่องแอร์เย็นนะครับผม ระบบแอร์ทำงานเย็นฉ่ำนะครับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับสภาพสันดี กันหน้ากันตามเม็ดล่างอยู่ดีแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ หมกสั้นๆนะครับ เครื่องไม่ห้วนไม่ไอนะครับ ระบบน้ำหมุนวนดีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ แปด นะครับ หรือติดต่อที่ Facebook เดี่ยวเชียงใหม่นะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับผม มัดจำกับผมได้รถแน่นอนนะครับ ผมเดี่ยวเชียงใหม่ครับ ขายจริงส่งจริง นะครับผม Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับ มังกรทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถติดเดิมบางๆนะครับผม อมตะนิรันดร์กาลนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ ใช้กันยันลูกหลานบวชเลยนะครับรุ่นนี้ คนทายาทนะครับ โอเค ขอบคุณครับ